ผมไปเล่นคอนเสิร์ตครับที่ ตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงครับจังหวัดชลบุรีเป็นประเพณีงานประเพณีวิ่งควายครับ แล้วก็เล่นคอนเสิร์ตปกติเลยครับพี่ก็ร้องเพลงไปพัก ร้องเพลงไปสักพักหนึ่งครับเพิ่งจะต้นคอนเสิร์ตยังไม่ได้แบบอะไรมากก็คุณลุงคนเนี้ยแกก็ปีนขึ้นมาตาแกก็ปีนขึ้นมาหน้าเวทีผมเห็นแล้วแหละ ผมเห็นตอนนั้นผมถ่ายรูปอยู่แกก็กำลังตะเกียกตะกายขึ้นมาปีนพยายามปีนขึ้นมาแล้วเราก็ เห็นว่าแกไปเบียดไฟหน้าเวทีครับไฟที่เขาตั้งไฟพวกไฟพาไฟแสงสีอะไรเงี้ยครับ ใช่ไฟจะหล่นผมก็ไปคว้าไฟไว้ก่อน แล้วทีนี้ผมก็ประคองแกขึ้นมา ก็ผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็คิดว่าโอเคมันก็มีคนหน้าเวทีคอนเสิร์ตทุกที่มันก็จะมีคนดื่มคน drink คนอะไรอยู่แล้ว เราก็คิดว่าแกน่าจะ ดื่มมาพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ทีนี้ตอนแกขึ้นมาน่ะแกหวัดดีผมก่อนนะแก หวัดดีผมก่อนผมก็นึกว่าโอเคแกแล้วผมก็ดูแล้วว่าในมือไม่ได้มีอาวุธหรือมีขวดมีอะไรติดตัวขึ้นมาคือมือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ผมก็โอเคพอแกหวัดดีผมก็หันไปหน้ากำลังจะคุยกับหน้าเวทีว่าโอเคคุณลุงน่าจะรักผมหรืออะไรเงี้ยผมก็จะคุยครับประมาณนี้ แล้วแกตอนจังหวะที่แกชี้ผมตามคลิปนะครับจังหวะที่แกชี้หน้าผมเนี่ยผมไม่เห็น เพราะว่าผมมองไปหน้าเวที แล้วผมก็เลยคิดเอามือน่ะจะโอบไหล่แก จะประคองแกกลัวแกจะหล่นจากเวทีด้วยซ้ำ อะไรเงี้ยครับพอเอามือไปแตะไหล่เขาแกก็ผลักปัดมือผมออกก่อนแล้วแกก็ผลักผมเลยถามว่าตกใจไหมผมก็ตกใจนะพี่ยอมรับว่าตกใจหน่อยๆ มีความตกใจแล้วก็ เอาสรุปรักเราหรือยังไงวะอะไรเงี้ย เราก็แล้วทีนี้พอปัดแล้วแกก็ผลัก ไอ้ตอนผลักเนี่ยผมก็เลยว่า ตกใจ พอตกใจเสร็จแล้วก็ตั้งสติ เฮ้ยแกเมาเพราะว่ากินละมุดถึงแล้วอ่ะ เมาน่าจะเมาเราก็ไม่ได้ว่าอะไรไอ้พัดก็เข้ามาชาร์จพัดก็บอกว่าให้ลงไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเห็นผลักเราแรง หลายคอมเมนต์จะบอกว่า บางคนคอมเมนต์ว่าคนเมาจะผลักแรงแค่ไหนโอ้ผลักแรงมากเลยนะครับผลักเต็มแรงอ่ะแต่ผมหลักดีไงเพราะว่าผมคิดว่า แกน่า ผมมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนปัดมืออ่ะน่าจะไม่โอเคแล้ว ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะผลักอีกอะไรครับพอผลักเนี่ยคือหลักเราตั้งหลักแล้วหลักเราดีคือแบบผลักแรงมากแกผลักเต็มแรงของแกแหละแล้วผมก็โอเคถอยถอยแล้วผมก็ไอ้พัดก็เข้ามาเราก็ผมไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยครับผมมีความเข้าใจซะมากกว่าว่า จะคงคนดื่มนะครับพี่ แต่เราก็ไม่รู้ว่าใจหนึ่งก็อยากจะตอนที่พี่สอหอเขาเข้ามาชาร์จหรือว่าอุ้มแกลงไปเนี่ยผมก็อยากจะให้หยุดตอนนั้นผมด้วยความว่าผมก็ concentrate กับหน้าเวทีซะมากกว่านะครับ พอคิดกลับมานั่งดูย้อนหลังนะผมก็นั่งคิดนะว่าจริงๆวันนั้นควรให้พี่สอหอจับแกไว้ก่อนแล้วผมก็อยากจะถามแกเหมือนกันนะว่า เป็นอะไรอะไรเงี้ยก็เลยพี่เราเข้าใจผมไหม คุณลุงเป็นอะไรครับผมทำอะไรให้คุณลุงอะไรเงี้ย
อืม
เพราะมันมีบางคอมเมนต์ก็บอกว่าลุงเขาไม่ชอบตรี ชัยณรงค์หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเข้าใจได้นะว่าไอ้คอมเมนต์เนี่ยมันเข้าใจได้หลายรูปแบบว่าหนึ่งอาจจะแซวสองอาจจะ คอมเมนต์ตรงๆว่าเขาไม่ชอบเรา ผมเข้าใจได้ว่าตรงนี้ว่าคนรักเรามีคนไม่ชอบเรามีมันมีอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยถ้าจะบอกว่าถ้าจะไม่ชอบเนี่ย ในมุมเนี้ย อันนี้พูดใน ขยายความของคอมเมนต์นี้ก่อนนะครับว่า ถ้ามองในมุมเนี้ย อันนี้มันก็ก้าวล่วงสิทธิพื้นที่ของส่วนบุคคลมากเกินไปถูกไหมครับ ไม่ชอบกันมันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายกันอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ผมไม่ได้มองว่าลุงไม่ได้ไม่ชอบผม แต่ผมมองว่าลุงแกน่าจะตาแกน่าจะคุณตาแล้วล่ะเรียกว่าคุณตาดีกว่าเพราะแกก็อายุมากพอสมควรแล้ว แกน่าจะเมาซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับพยายามที่จะขึ้นมาบนเวทีคนเมาอะเนาะพี่เหมือนเหตุการณ์เมื่อตอน5 ปีที่แล้วที่ตีโดนล็อกคออ่ะจำได้ไหม
อืมอืม
ที่ตีล็อกคอแล้วล็อกหน้าเหวอเลยอันนั้นอ่ะแต่อันเนี้ยเรามองเราเข้าใจได้ว่า แกน่าจะเมาจริงๆแต่แกเดินวนมาอีกจะขึ้นอีกรอบนึงด้วยนะแต่ทีมงาน ไปกั้นตรงบันไดไว้
อืม
พอกั้นตรงบันไดไม่ให้แกขึ้นแกก็เดินมาหน้าเวทีถ้าจะบอกว่าลุงไม่ชอบผมแต่ตอนเดินมาหน้าเวทีแกมาขอจับมือผมนะ ผมก็เลยงงโอเคผมก็เลยแบบไม่ได้โกรธอะไรเขาไงเขาบอกว่า แล้วก็สำหรับใครที่พาดพิงไปถึงผู้จัดนะครับตีก็อยากจะบอกว่า จริงๆท่านนายกองค์การบริหารส่วน ตำบล นะครับหรือว่าท่านผม ลืมอ่านยศท่านประกาศพูดลำดับยศท่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับคือท่านนายกท่านอยู่ในงานท่านเตรียมสหไว้เราซึ่งหน้าเวทีอ่ะมันวัยรุ่นมันเยอะมากพี่วันนั้นอ่ะถ้าจะเห็นตามคลิปไอ้พร้อมมันมีคลิปอยู่ว่าหน้าเวทีคนเยอะมากคนเยอะจริง เดี๋ยวให้พร้อมผู้จัดการ เดี๋ยวผู้จัดการอ่ะส่งให้ด้วยความว่าสหมันต้องหน้าเวทีคือมันเป็นลานกว้างเลยครับ
มันตีกันด้วยกัน
มันมีตีกันอยู่ข้างหลังด้วยครับ
อืม
คือสหแกก็ทำงานกันอยู่นะไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำงานนะครับผมคือสหก็เยอะแต่วัยรุ่นมันเยอะมากวัยรุ่นเยอะมากทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงวัยรุ่นผู้ชายเนี่ยยิ่งผู้ชายเนี่ยเยอะมากเลยครับ แล้วก็มี พี่น้องเพื่อนบ้านที่มาทำงานอยู่แถวนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ ก็เลยอยากจะบอกว่าท่านนายกท่านจัดงานดีมากนะครับท่านน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยว่าถ้าใครคอมเมนต์แบบว่าตำหนิเรื่องผู้จัดผมเลยหมายถึงว่าคนจัดงานอะไรเงี้ยครับไม่อยากให้ตำหนิเลยเพราะว่าท่านนายกท่านจ้างสหมาเยอะมากแต่ด้วยความว่า วัยรุ่นมันเยอะจริงๆมันเยอะมากมันเยอะมากมันเหนือการควบคุมจริงๆเพราะว่ามันเป็นงานเปิดมันไม่ใช่ปิดวิกมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ในเรื่องของ ที่เราโดนผลักเนี่ยถามว่าตกใจไหมก็อย่างที่บอกครับผมตกใจแต่ว่า มาคิดดูอีกทีหนึ่งเราพอเราตั้งสติได้ หนึ่งตอนขึ้นมาแกหวัดดีเราสอง ทำไมถึงปัดมือเราอ่ะเข้าใจละมันน่าจะเป็นอารมณ์แบบคน สติไม่มีแล้วเราก็เลยไม่ได้โกรธไม่ได้ถือไม่ได้อะไรแกไงครับเราบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเราก็จับพัดไว้ว่าปล่อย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 แล้วเราก็มองหาทีมงานสักพักนึงทีมงานก็เข้ามา ครับผมก็เหตุการณ์ก็เป็นตามคลิปเลย
ครับ
ครับแต่ถามว่าตกใจไหมยอมรับว่าตกใจ
อืม
หน่อยๆ
ครับ
อาจจะต้องมีทีมงาน อาจจะต้องมีทีมงานของตีอะครับขึ้นไปยืนอยู่ประกบกับไอ้แพทอีกคนนึง คนละฝั่งเลยเพื่อให้ดูว่า ให้มองที่ตีเพราะบางทีเราอะเราโฟกัสหลายหลายจุดตัวเราเป็นนักร้องใช่ไหมพี่เราโฟกัสหลายจุดเพราะหน้าเวทียิ่งถ้าวันไหนคนเยอะๆ ฝั่งนี้ก็อยากจับมือฝั่งนี้ก็อยากจะคุยกับเราฝั่งนี้ก็อะไรเงี้ยเรา ต้องช่วยเราดูด้วยครับแต่จริงๆวันนั้นอ่ะด้วยความว่าวงเต็มของตีอ่ะเต็มวงวันนั้นอ่ะเป็นน้องอีกทีมหนึ่งที่ตีหามา backup เพราะว่าวงออนซอนแบนด์ที่เป็นวงประจำของตีอ่ะหรือวานอนเนี่ยตอนนี้ตีใช้อยู่สองวงก็คือออนซอนกับวานอนใช่ไหมครับวานอนก็คือวงของทางราชบุรีก็คือวงของเจ้าอาร์มเพื่อนตีนี่แหละแล้วเต้ออนซอนก็อยู่โคราชเป็นวงอันนี้ก็คือวงหลักของตีอยู่แล้ว ถ้าเป็นสองวงเนี้ยตีจะมีเก่งกับอาร์ม ถ้าเป็นออนซอนก็จะมีเก่งกับอาร์ม คอยดูตีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่วันนั้นอ่ะคือไม่ได้มีคือน้องเพิ่งมาทำงานกับเราครั้งแรก แล้วก็คือแบบเป็นงาน มาทำงานด้วยกันครั้งแรกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กล้าประกบเราอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยเขาเข้าใจในการทำงานเขาได้เขาเกรงใจเรา ก็เข้าใจน้องอยู่เพราะว่า หนึ่งนักดนตรีก็มาเราก็เล่นดนตรีส่วนนักร้องที่มา ร้องช่วยเนี่ยมาร้องเบรกตีอย่างช่วงที่เปลี่ยนชุดหรือพักสองสามเพลงอะไรเงี้ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งน้องผู้ชายก็เขาก็ทำหลายอย่างทำหน้าที่หลายอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็เลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นวง backup หลักของตีเลยอ่ะเหตุการณ์นี้อาจจะไม่เกิดขึ้นอาร์มอาจจะเข้าชาร์จแล้วหรือว่าเก่งมันอาจจะเข้าแบบโอ้ยเข้าไปไม่ชาร์จในที่นี่หมายถึงว่าเรามีการพูดคุยกันโดยละมุนละม่อมนะครับเราจะไม่ได้ใช้ความรุนแรงอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดความรุนแรงอย่างเหตุการณ์แบบนี้ โอเคเราก็อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยโฟกัสกันบนสักสองคน หรืออะไรเงี้ยครับที่ อยู่ตรงนั้นน่ะหรือทีมงานของเวทีหรือทีมงานของผู้จัดอะไรเงี้ยครับก็ช่วยดูบนเวทีด้วยนิดนึงเพราะตามหลักความจริงนั้นในมุมมองของตีเนาะพี่จ๊อบเวลาที่แกยืนอยู่บนเวทีน่ะก็ มีเวลาพอสมควรนะครับจริงๆแล้วถ้าหูตาไวจริงๆอ่ะถ้าตามเวทีอื่นนะเนาะแต่ด้วยวันนั้นคนมันเยอะจริงเข้าใจได้ผมไม่ตำหนิใครเลย แล้วผมก็ เหตุการณ์ทุกอย่าง เขาเรียกว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่คือวันนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าเรามีคนที่หูตาไวหน่อย วันนั้นอ่ะจริงๆตั้งแต่คนที่ตะเกียกตะกายหรือปีนขึ้น เพราะแกก็ไม่ได้ปีนพรวดขึ้นมาเลยนะแกค่อยๆตะเกียกตะกายขึ้นมานะครับตามคลิปนะ ถ้าไปดูคลิปยาวนะครับต้องใช่ครับจริงๆจริงๆจริงๆพี่ๆ หน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับอันนี้ในมุมมองของตีนะครับตีก็ฝาก ไม่ใช่แค่ตัวตีหรืออยากฝากให้ไปถึงกับศิลปินท่านอื่นๆด้วยครับเพราะว่าเราอยู่บนที่แจ้งเราอยู่บนที่แจ้งถูกไหมครับเราอยู่ในที่สว่างมากกว่า น้องๆที่อยู่ข้างล่างเวที บางทีเขาเฟี้ยงขวดใส่เราเนี่ยแล้วคนเยอะๆ10 คนเราจับบางทีจับไม่ได้หรอกเขาเฟี้ยงแล้วเขาก็เนียนไปเลยอย่างเช่นเหตุการณ์ของน้องบิวจิตอย่างเงี้ยครับที่เขามีคนสาดเหล้าขึ้นมาบนหน้าเวทีสาดใส่ศิลปินผู้ชายเปียกหมดถ้าแดนเซอร์หูตาไม่ไวหรือไม่มีใครช่วยดู ไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนสาดเพราะว่าคนสาดยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นแบบในคลิปแบบมีก็แบบคนสาดยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลย แต่ด้วยความว่ามันมีคนเห็นเราเลยจับตัวได้ว่าคนนี้เป็นคนทำอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะอันนี้เราก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าพี่ทีมงานก็ช่วยเรานิดนึงเพราะว่าเราอยู่ในที่แจ้งเราอยู่ในที่แจ้งเนาะอะไรเงี้ยศิลปินมันบางทีเขาเรียกอะไรอ่ะบางทีเราอยู่บนที่แจ้งอย่างที่บอกคนรักเรามีคนเกลียดเรามีถูกไหมครับแต่เราใจเราอ่ะเราอยากให้ทุกคนอ่ะเอ็นดูเราและรักเราแหละ ถ้าไม่รักแต่ก็ขอให้ไม่เกลียดก็พออะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้น ก็คืออยากเราเองเนี่ยอยู่ทำงานอยู่บนเวทีนะเราไม่รู้หรอกว่าใครยังไงกับเรามาบางทีถูกไหมฮะ ก็อยากให้ทุกคนอยากให้ ครั้งหน้าครับอันนี้เป็นวิทยาทานแล้วกันครับ ก็อยากให้พี่ๆทีมงานนะครับผมหรือว่าหน่วยรักษาความปลอดภัยของทางงานอะไรเงี้ยครับก็ จริงๆอ่ะ ตั้งแต่เวทีแล้วคือถ้าเดินขึ้นข้างๆอันนี้ยังไม่แปลกถูกไหมพี่ ถูกไหมพี่ท็อปแต่อันนี้มันปีนขึ้นทางข้างหน้าเวทีเนี่ยอันนี้มันแปลกแล้วมันควรคือถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ถ้ามีใครกระโดดขึ้นหน้าเวทีมาเนี่ยอันเนี้ย ทีมงานต้องช่วยดูแล้วนะครับอันนี้เราทีมไม่ได้ตำหนิแต่ว่า อยากให้ เอาไว้เป็นตัวอย่าง ครับผมแล้วก็เป็นวิทยาทานว่าช่วยเรานิดนึง <laughs> บางทีเราก็ ชีวิตเรามันเหมือน50-50เนาะพี่เนาะบางทีเราก็แบบ เราอยู่ในที่โล่งอ่ะเหมือนศิลปินรุ่นใหญ่ๆบางทีที่เคยได้ยินข่าวกันบางทีแบบโดนขวดบ้างก็มีนะหมายถึงว่าคนมันตีกันแล้วลูกหลงมาอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับก็นั่นแหละครับก็ฝากด้วย ก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวโอ้ยพี่ แต่ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็ คุณลุงคุณตาแกก็คงจะเมาจริงๆครับจริงๆในความคิดดีนะถ้าผ่านไปทางนั้นนะตีก็อยากจะไปตามหาแกอยู่นะว่าคุณตาเอาตอนที่แกไม่ดื่มเนาะเราอยากจะไปถามเนี่ยเอาคลิปไปให้คุณตาดูหรือไม่ต้องไปดูคลิปก็ได้ซื้อของไปฝากเลยคุณตาเกลียดดีจริงๆเหรอโอเคแบบถ้าแกเราเปล่า ตาขึ้นไปหาเฉยๆหรือว่าโอเคกูมักมึง โอเคถ้าผมไม่รู้ว่าผมถ้าเกิดว่าเขาจะตอบแบบนี้สมมุตินะครับ ถ้าเขาจะตอบแบบนี้ว่ากูบ่มักมึง ก็ถ้าผมทำอะไรให้คุณตาไม่พอใจก็ขอโทษนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเองก็ยืนร้องเพลงอยู่เฉยๆแต่ถ้าผมทำอะไรไม่ดีทำอะไรไม่ให้คุณตาไม่พอใจผมขอโทษนะครับนี่ผมซื้อของมาฝากครับโอเคครับก็ขอโทษคุณตาด้วยครับอะไร <laughs> ยังคิดอยู่นะคิดแบบเป็นเรื่องตลกตลกไปว่าถ้าผ่านไปทางนั้นจะไปตามหาอยู่เหมือนกันว่าอยากถามแกไงว่า เมื่อนั้นมันเกิดยังขึ้นนะแต่ก็อันนี้แค่คิดเฉยๆก็ไม่ได้มีอะไรมากก็อยากให้ทุกคนเข้าใจครับแล้วก็ขอบคุณในความห่วงใยนะครับขอบคุณในความห่วงใยแล้วก็ วันนั้นน่ะ ไม่ถือสาจริงๆไม่ถือสาไม่โกรธเลยแต่ตกใจยอมรับว่าตกใจนิดนึงแล้วก็ไม่ได้โกรธคุณตาเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณมากๆ